นี่คือ Anime Vanguards 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าผมเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย หลังจากที่ผมได้เข้า map มานะ ผมก็ได้เดินตรงมาที่ summon กันเลยนะครับ โดยที่ไม่ลังเลเนาะ แต่ว่าหน้าตู้ตอนนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นอามินกับ ตัวอีก 2 ตัวนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 ตู้นะครับ ผมก็เลยกดไปดูนะครับ เป็น summer ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าจะสุ่มตู้ไหนดีนะครับ ตอนนี้ก็ลังเลอยู่ แล้วข้างบนผมก็มีเพชรอยู่นะครับ บวกกับ ขวดแก้วน้ำอะไรของอีเวนต์นะ ผมก็เลยลองสุ่มไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมได้ลองสุ่มไปนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาเปลี่ยนตู้นะครับ เป็นตู้เลือกตัวละครนะครับ ก็อาจจะสุ่มได้ตัวของซองจินอูนะครับ เพราะว่าผมอยากได้เอามาเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นตัวอวยเลยนะครับ ผมก็เลยลองสุ่มไปดูนะครับ จนกว่าจะหมดเพชรเริ่มต้น แล้วหลังจากนั้นผมก็สุ่มยาวๆเลยนะครับ จนเพชรผมหมดตัว ก็หลังจากที่ผมสุ่มไปนะครับ เราก็มาดูตัวละครทั้งหมดกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นตัวละครของ Legendary นะครับ แล้วก็ตัวละครสีฟ้านะ คือ Mythic ไม่ออกเลยนะครับ ซึ่ง Mythic ตัวนี้นะครับ ได้มาจากการแจกฟรีตอนเข้าเกมครั้งแรกนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลยจัดทีมเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมโชว์ไปนะ Mythic แจก แล้วก็ตัวเสกเงินกับตัวที่ผมสุ่มได้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะ ในด่านแรกตอนนี้ผมก็ได้เลือกเป็นตัวของด่านดราก้อนบอลนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะสำหรับ Tower Defense ก็ด่านแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการวางตัวเงินเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้วางแองเกอร์ลงไปนะครับ ก็เป็นตัวละครแบบโจมตีนะที่แจกฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับใครที่ login ครั้งแรกนะครับ ก็ผมได้ละมา ก็ถือว่าดีนะ เป็นตัวที่สามารถ EVO ได้ด้วยนะครับ ก็ตัวละครแจกนะครับ ทีนี้ผมก็เลยวางไว้ข้างหน้านะครับ พยายาม เอาวางอัดไว้ข้างหน้านะครับ หลังๆมาก็ทำให้จบไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือด่านบอสแล้วนะครับ ก็ให้มันสู้ไปนะครับ คือเลือดบอสนี่ลดไวมากนะครับ เพราะว่ามีตัว Mythic ที่มันแจกเราใช้ได้ดีนะครับ รวมกับว่าผมวางตัว Legendary ที่ผมสุ่มได้มานะครับ ก็ชนะไปแล้วก็ได้ของมานะครับ หลังจากที่ผ่านด่านแรกมานะครับ ผมก็ได้ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โดยการฆ่าบอสไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ผ่านด่านทีละ act ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผมจบด่านที่ 1 ไปนะครับ ผมก็ได้มาทำการสุ่ม trait นะครับ มา reroll หานิสัยให้กับตัวของซองจินอูนะเพื่อเอาไว้เล่นนะครับ โดยตอนที่ผมสุ่มเนี่ย ผมกะ อยากได้ลุงสักแค่สีเดียวนะครับ ไม่เอาตัวของโมนาดนะ แต่แค่อะไรก็ได้ที่เป็นลุงนะครับ แต่ตอนนี้ก็กดมาหลาย trade แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายก็ออกเป็น Dead Eye นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับคีแล้วก็ถือว่าดีนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเห็นมันเหลือนะ ผมก็เลยใช้ตัวของ trade เนี่ยไปกับการสุ่ม Fortune นะครับ เพื่อให้ตัวนี้ได้เงินเยอะๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่าผมสุ่มไปเนี่ยออกทุกทองนะครับ ยกเว้น Fortune แล้วผมก็เดินมาข้างๆกันนะครับ มาดูของทำ EVO ของตัวของซองจินอูนะ ซึ่งมันต้องหาตัวของ Orb Shadow ตัวนี้นะครับไอ้ลูกกลมๆเนี่ยในด่านตัวของ Legend Stage นะครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าด่าน Legend Stage เนี่ยไม่ต้องไปปลดล็อกนะครับ แต่ว่าแล้วผมก็มาเลือกเล่นด่านคุโนฮะนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันไปปลดล็อกไปด่านของ Solo Leveling เนาะ โดยความเข้าใจผมตอนแรกก็เลยคิดว่าจะเล่นจนกว่ามันจะผ่านด่าน Solo Leveling นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านของโคโนฮะแล้วนะครับ ซึ่ง map นะครับมันก็ได้ทำการเปลี่ยนไปจากเดิมมากนะครับ จากที่ผมไม่ได้เล่นนานเนี่ย คือมันเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็เล่นมาจนถึงด่านบอสในด่านที่1นะครับ ก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เป็นตัวขี่นกอย่างเงี้ย คือผมดูการ์ตูนมันไม่จบไง ก็เลยไม่รู้ชื่อนะครับ ก็ผมก็ทำการเล่นผ่านด่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนรอบแรกเลยนะครับ ก็ทำการเล่นๆตีๆบอสนะครับ ก็วางกด next แล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆเลยนะครับ และในที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมได้ผ่านด่านตัวของโคโนฮะไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในด่านตัวของ Solo Leveling นะครับตัวอันนี้เป็นการตีบอสในด่านสุดท้ายของด่าน Solo Leveling นั่นเองนะครับ หรือว่า Act 6 นั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะต้องเอาตัวละครเนี่ยมาทำการตีรูปปั้นนะครับทำให้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีมานานแล้วแหละนะครับในแบบนี้นะ คือผมตามทันอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น ID ใหม่นะครับ ก็ต้องเดินหน่อยนะครับ เดินมาเอาตัวละครมาวางนะครับ แล้วก็ต้องขายตัวละครซงจินอูมาวางด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องขายบางตัวด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะตีตัวละครไอ้รูปปั้นที่มันเดินอยู่เนี่ยมันไม่เข้านะครับ ก็ต้องไปตีตัวรูปปั้นที่มันให้เราตีทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็ผมก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะตายเลยเนาะ แล้วหลังจากที่ผมได้ทำลายรูปปั้นมันลงหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาให้ unit ของผมแต่ละตัวนะครับรุมแยงแบงมันนะครับ ในที่สุดมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ของมานะครับ แต่ก็ได้แค่คริสตัล up level หลังจากที่ผมได้ผ่านด่านปกติมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยกดมาที่ Legend Stage นะครับทำให้ผมรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเล่นผ่านด่านนะครับ มันแค่ต้องมาผ่านด่านใน Legend Stage นะครับ เท่ากับว่าผมต้องเล่น Act 1นะครับ ใหม่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้ว Let's go ครับและแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น Legend Stage นะครับ มันก็ต้องเล่นเหมือนเดิมนะครับ โดยการที่วางตัวเสกเงิน แล้วก็วางตัวโจมตีเข้าไปนะครับ จนกว่าจะผ่านด่านเหมือนเดิมนะครับ คือปกป้องฐานให้เราไม่แพ้นะครับ หรือว่าไม่ให้มอนเนี่ยมันเดินไปที่ฐานของเราได้นะครับ ก็แค่นั้นนะครับสำหรับ Tower Defense ก็เล่นอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะผ่านด่านในด่านที่เราต้องการนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ใช่ด่านที่เราต้องการของของมันนะครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการผ่าน Act 1มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ Act ที่ 2 นะครับ หรือว่าLegend Stage ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มตัวของออฟมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับรอบนี้ก็ฟาร์มนะครับ นี่ก็มีแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ let's go เอาละครับก็หลังที่ผมฟาร์มตัวของออฟในการ evo shadow อะไรนั่นแหละนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มของในการ evo ของมันเสร็จนะผมก็ได้ทำการเข้า Discord ไปนะครับ แล้วพี่ชายของผมก็บอกว่าทำไมไม่ใช้ macro เหรอน้องมา AFK ด่านนี้หาเอสคานอดีกว่าแล้วผมก็เลยบอกว่าไหนลองก็ได้นะ ผมก็เลยขอตัว AFK มานะครับ แล้วก็ลอง AFK ดูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเวลาที่มันดึกแล้วนะครับ ก็เลยลอง AFK ดูไปนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับ ลอง test ระบบดูถ้ามันโอเค เดี๋ยวผมจะปิดคอมและไปนอน ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเปิดคอมแล้วก็ไปนอนนะครับ แต่ก็เห็นได้ว่าชัดนะครับว่ามันใช้ได้ผลนะครับ โดยการที่มันวางตัวละครให้เอง re map ให้เองนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดให้เองนะครับ พี่ชายของผมบอกว่ามันอาจจะแพ้บ้างนะน้อง แต่โอกาสมันน้อยมาก นั่นแหละนะครับ ผมก็เลยทำการปิดคอมครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ ผมขอไป summon ก่อนสำหรับตัวของซัมเมอร์นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละนะครับ by Sunshine Hunter นะ ก็อาจต้องสุ่มไปก่อนนะครับ ไปครับ จัดไป อุ้ยผมได้อะไรอะ skin เนาะ น่าจะเป็น skin นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอสคานอนะครับผม ข้างบนนี้ตัวระดับ Vanguard นะโอเคครับ ไป ไปครับ ยาวครับ เมื่อกี้ผมสุ่มได้ตัว secret นะครับ เป็นตัวนี้นะทุกคน secret นะ เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะสีแดงนะครับ แต่ว่าผมอยากได้เอสคานอนะครับ อุ้ยได้2ตัว what the fuck เฮ้ย เอาดี ออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ มา ไปกันต่อครับ ยาวครับ เพราะว่าผมอยากได้เอสคานอนะ ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้นะ secret ออกมา2แล้วนะ <laughs> สิทธิ์ได้ไหมไม่รู้นะ แต่โอกาสน้อยอยู่นะ 0.005 เลยอะนะครับ โอเค ด้านตัวลุงนะครับ ครับ ไปกันต่อ อุ้ย secret ออกรัวๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวของเอสคานอเนี่ยยังไม่ออกนะ และแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการสุ่มตัวละครไปหมดเลยนะ หลังจากที่ผมได้ทำการเก็บมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ผมเพิ่งเห็นว่าถ้าอยากได้เนี่ยตัวของ Vanguard นะต้องสุ่มให้ครบประมาณ 20,000 ได้นะ เท่าที่ผมนับดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมขาดอยู่ที่ 16,000 770 ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอในคลิปหน้านะครับ ผมอาจจะไปเตรียมของให้มันโอเคดีกว่านี้ แล้วก็ค่อยมานะครับ มาหามันอีกรอบหนึ่งสำหรับเอสคานอร์นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่ผมเห็นพี่ชายผมเล่นแล้วเนี่ย ผมรู้สึกอยากได้นะครับ เพราะมันดูเคลียร์ด่านได้ง่ายมากนะครับ แค่วางตัวแล้วก็ อัปเกรดตัวละครตัวเองได้ด้วยนะครับ คือเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ AFK ได้เลยนะครับ นะครับ ก็นั่นแหละ อันนี้คือผมก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ สำหรับในกระเป๋าก็จะเห็นได้ว่าผมไม่รู้ว่าตัว Secret เนี่ยผมหายไปไหนนะครับ คือผมจำได้ว่าผมสุ่มได้ตัวของ Secret เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ โดยการที่ผมก็สุ่มนะครับ หลังจากที่ผมไป AFK มานะครับ ได้เท่าไหร่วะ ตอนนั้นเป็นแสนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือหลักร้อย นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการแวะร้านนะครับ Go Shop นะครับ เพื่อมาทำการซื้อตัวของ ลุงนะครับ เป็นเม็ดลุง เรียกอะไร สโตนหินนะครับ หินเอาไว้ อีโวนะ นะครับ อะไรต่างๆผมก็ซื้อไปหมดเลยนะครับ ซื้อหมดร้านค้านะ เพราะว่าผมมีเงินเป็นแสนเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะซื้อได้ ทีนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเดินมาที่อัปเกรดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมาอัปเกรดซองจินอูแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันผมรู้สึกอยากได้แล้วนะครับ คือมันอยาก อีโวแล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ คือของมันยังไม่ครบนะครับ โดยการที่ผมทำการควิกคราฟนะครับ แล้วตอนนี้ก็ของครบเป็นเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมติดนะครับ ผมยังไม่ อีโวเนี่ย เพราะว่าตัวของ stat ของมันนะครับ มันยังเป็น BBA อยู่เลยนะครับ คือมันแบบ stat ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยเดินมา reroll นะครับ reroll trade นะ แบบว่า reroll stat ไม่ใช่ reroll trade นั่นแหละ เดี๋ยวโดนด่าอีกนะครับ ผมก็รีไปนะครับ แล้วเป็นค่า Z มาก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าค่าอื่นเนี่ยยังเป็น A A อยู่เลยนะครับ ทีนี้อยากได้ Z Z หมดเลยน่าจะดีมากเลยนะครับ ก็อาจารย์จะเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับผม <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำการดูจนมาถึง จุดนี้นะครับ หรือว่า <laughs> จะจบคลิปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่กดอย่าลืมกดติดตามและไว้เจอกันใหม่ในคลิปแบบนี้อีกครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย เย้ และแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการสุ่มตัวละครไปหมดเลยนะ หลังจากที่ผมได้ทำการเก็บมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ผมเพิ่งเห็นว่าถ้าอยากได้เนี่ยตัวของแวนการ์ดนะครับ ต้องสุ่มให้ครบประมาณ 20,000 ได้นะ เท่าที่ผมนับดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมขาด